ของแม่เลี้ยงสักครึ่งหนึ่ง
ไปแล้ว
โอ้ผมดีใจครับดีใจดีใจครับเดี๋ยวทานข้าวครับเฮีย
ได้ครับตามสบายนะฮะ
ได้ครับได้
อ่าถ้าลองมาถ่ายรูปกัน
ก็ครัวค่ะ
มามา ลองสีโพงเชิญครับ อาเดินลงมา
เป็นเลยเป็นเรื่องไป สุดยอด
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาหาเอาแม่นิกกี้ นิกกี้ เชิญครับ หนึ่งสองสาม ครับเดี๋ยวร่วมทานข้าวกันครับครับมาเดียวมาเดียว
ชื่ออะไรครับ
จ๊ะเอ๋
ชื่ออะไรครับ
จ๊ะเอ๋ เฮ้ยวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
ช่อดอกไม้ไหมช่อดอกไม้ไหม
ฮะ บอสแม่ชาวลามาบอสด้วย
ครับพี่น้องตอนนี้
เป็นจะสร้างเนาะ วันนี้เพิ่นเป็นจะสร้างจะสร้างเพิ่นรับแขกมื้อนี้ เพิ่นรับแขกมื้อนี้
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มามาแล้วโอ้ เดินทางงามจริง
เรียนเรียนขึ้นมาหา
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
จับมือเอาบุญเลยเนอะแม่
จับจับได้แม่จับมันเลย จับให้ลูกจับให้
จับมือเอาบุญ
ค่ะ
สองสามสี่
ในมือเนี่ยครับ
แม่ครับแม่ผ้าแม่สวัสดีครับ
เอาเอาขันน้ำมนต์มาให้
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง
เออ
ดีใจไรคุณแม่ ได้เลยล่ะ
ขันน้ำมนต์มาให้
ใหญ่มากครับ
เอารถไปจอด
โอ้
เอาไว้เอาไว้เจ้าเก็บไว้ขอลูก ถ้าเราไปนั่งของลูก
แม่ถ่ายรูปก่อนค่ะ
มาถ่ายรูปกัน
อ่าไม่ได้
เก่งจังเลย
ขันดอกไม้มีไปขันดอกไม้ เอาขันดอกไม้มาให้เด้อเจ้าภาพ
อันไหนลงไม่ออก
ขอบคุณ
สาวน้อยนะ
ลาไม่ตัวนี้ง่ายไม่ก็ไม่ตัวนี้ให้ตาโตเนี่ยใส่หลอดเด้อ เอาขันน้ำมนต์มาให้ละ
เอาแม่ขึ้นมาถอดรองเท้า ยังเหลือขาพุ่ม
ฮัลโหลสองสามสี่
บรรยากาศฝนก็ยังตกบ่ทันได้เซาเลยจ้ะ ฝนหยุด
หัวข่อยเมียกมันอะ
เฮาเฮาเฮาจะสบายดีบ่เฮาจะสบายดีบ่
คือคนละปวดหัว
แม่ค่ะ ซุ่มเย็นเนาะแม่เนาะ ซุ่มเย็นซุ่มเย็น
เอาขันน้ำมนต์มาลูกหลาน
เอาคนเกินเอาคันน้ำมันไปโดน
เออคุณจะสวนแล้ว
จุดจุดจุดเนี่ย
พอไหมร่มครูเอ พอไหมน่ะร่มน่ะ อ๋อนั่ง
เราไปดูหลังครัวมีอาหารอะไรบ้างคะพาพี่พีไปดู ไปดูอาหารหลังครัว ช่วยรับแขกอ๋อรับแขกรับแขก
บอสบอสแกเข้าไปไหว้พระแล้ว
เราไปดูอาหารหลังครัวมีอะไรบ้าง
อ้าวทุกคนประนมมือขึ้นประท่านจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดได้ลูกแก้ว
นี่ค่ะ นี่ค่ะคะแนนของเราเอง นี่ค่ะ อาหารตัวจีนค่ะมาเลย อันนี้ครัวคุณหนุ่ยเฮ็ด อันนี้มาได้ค่ะ พะแนงหมูค่ะ ทำพะแนงหมูมาช่วยงาน
ก็แล้วนะเอามาเอา เอาทุกคนเตรียมตัว
เอา เอานี่ถวายเพลนำนะ
ศีลเอากราบ
ไก่ไหมถวายเพลให้นะ เพราะว่าแม่ซื้อมา ถวายเพลให้
เอาคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
เพราะว่าตอนนี้อยู่อย่างนี้แล้ว
ไม่ไม่ได้
มีของชำร่วยไป
ภะคะวตาธัมโม
เจนนท์เจนนท์
ธัมมังนามัสสามิ
ตอนนี้จะสี่แล้ว
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เจนนท์ เจนนท์
สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
โศกแล้ว
ทุติยมปิมะยังพันเต
รับแขกให้พี่บีหน่อย
วิสุงวิสุงรักขณ
เพิ่นหายเงินลงหนึ่ง
รับแขกรับเชิญนั่งหน่อย
ทายะ
เพิ่นถือเลขนำ
อิสระเนนะ
โอ้ได้โชคแล้วบัดนี้โอ
พี่บุญชัยหายพัน
้
จ
หนึ่งโอ้สาธุ
ศีลานิยาจามา
คนถือน้ำกัน ได้โชคน้ำ
ต ติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณ
อ๋อเพื่อทุ่มสาซ่านเนี่ย
ทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิ
ลูกสาวลูกชายเนี่ย
ฮะ
ยาจา
ลูกสาวอยู่ไหน
ลูกสาวข่อย
อุ้งยิงอ่ะ
ข่อยมีแต่ลูกชาย
อุ้งยิงไหม
เอาองค์อยู่ข้างในแต่ว่าลูกสาวเขาบ่มีแต่ลูกชาย ขอขอแต่ลูกชายมาเมีย
พอจะบอกให้อุ้งยิงหายเจ้า พอจะตากินเหล้าเพิ่มเศร้าจังบอกว่า ไปกินด้วยใส่ เออมีหลักฐานเขาลงคลิปขึ้น
อันนี้ของเรา
ไอ้ไอ้ลง โอ
อยู่ไหน้
ยผู้จัดการลงจัง
ไม่ใช่
เขาลงไปแต่สามสี่คลิปผู้การเลย
ของเราที่เป็นคิ้วเป็นนะตรงคิ้วอะ
ผู้การมาเดียว
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้โหอันนั้นหนักกว่าอีก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บลูกเลยเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไม่ลูกอยู่เตะมาอยู่เตะ
บอมันเอาตัวนี้ไหมเอาลูซี่ไหม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ของเขาก็มีบ่มี
นะโมตัสสะ
ของใคร
ของ มีแต่ของเขา
อะระหะโต
ของเขามีแต่หอย